เรื่องของคุณปู่วัย 98 ปี ที่มีการส่งคำเตือนเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนนะครับให้กับ Gen Z ซึ่งมีอายุน้อยๆนะครับท่านนี้ก็คือ CharlieMunger ก็เป็นคู่หูแล้วครับของ WarrenBuffett ก็แน่นอนว่าชื่อของท่านก็การันตีแล้วนะครับว่าเป็นนักลงทุนระดับอ๋องสุดยอดเลยนะครับก็ออกโรงเตือนแบบนี้ บอกว่าเด็กรุ่นใหม่ๆที่จบใหม่ที่หวังประสบความสำเร็จ และหาเงินได้เยอะๆรวยเร็วๆให้การศึกษาวางแผนการลงทุนอย่างระมัดระวังมากขึ้นคุณปู่เตือนแบบนี้เพราะว่าโลกการลงทุนนับแต่นี้นะครับมีแต่ความซับซ้อนและยากมากในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาอ่ะท่านบอกแบบนี้เตือนไปถึง newly graduated หรือว่าเด็กที่เรียนจบใหม่ๆกันด้วยนอกจากสถานการณ์ของโอกาสนะครับที่จะทำให้รวยยากขึ้นแล้วเนี่ยบริบทสังคมค่าครองชีพที่ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นยิ่งกลายเป็นอุปสรรคแล้วครับให้เด็กรุ่นใหม่เจอกับบททดสอบในการเก็บรักษารายได้และความมั่งคั่งที่ตัวเองหามาให้ได้เรียกได้ว่าโลกการลงทุนนับจากนี้อันนี้คุณปู่บอกนอกจากจะรวยได้ยากแล้วการรักษาความร่ำรวยให้ยั่งยืนต่อไปมันยากยิ่งกว่าเสียด้วยนะครับความคิดเห็นของมังเกอร์ครั้งนี้นะครับมีระหว่างการที่เขาเข้าร่วมประชุมประจำปีของ Daily Journal Corporation โดยคุณปู่มังเกอร์วัย 98 ปีอีก 2 ปีก็ร้อยงั้นนะฮะบอกว่าคงจะเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นแหละครับสำหรับเด็กที่จบใหม่ที่จะหาเงินแบบรวยเร็วๆและรวยนานๆนะครับคำแนะนำสำหรับการลงทุนของหนุ่มสาวสมัยนี้นะครับที่เขาให้ไว้คือการเป็นเจ้าของ portfolio หุ้นสามัญที่มีความหลากหลายกลยุทธ์นี้ครับจะเป็นกลยุทธ์ที่สามารถสร้างนักลงทุนที่ชาญฉลาดให้ได้รับผลตอบแทนประมาณสัก 10% กันด้วยส่วนที่บอกว่าจะลงทุนอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่เด็กๆจะต้องขนขวายหาวิธีการกันเอาเองด้วย ยังไงก็ตามนะครับคำเตือนของผู้ใหญ่ที่เกิดตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่2นี้นะครับหลายคนจะบอกว่ามันเชย แต่ต้องยอมรับนะครับว่าคำเตือนของบุคคลที่เขาพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าผ่านหลากหลายวิกฤตมาแล้วมันมีค่าเสมอนะครับโดยเฉพาะยิ่งชอบคำที่บอกว่า ไอ้รวยก็ส่วนหนึ่งแต่การรักษาเอาไว้ท่ามกลางโรคที่กระตุ้นให้เราบริโภคมากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่มีความท้าทายสำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆที่ทุกอย่างเชื่อว่าทุกอย่างต้องเร็วรวยเร็วรวยง่ายอ่ะก็เป็นคำเตือนของคุณปู่ CharlieMunger ที่เอามาฝากกันในยามเช้าแบบนี้นะครับเฟิร์นครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ